สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องทีแอลและน้อง แอล ที สวัสดีครับ
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แม่ปิ่นน้องทีแอลและน้อง แอล ที อ่ะสวัสดีครับก่อนมาสวัสดีครับ
โลคลิปเมื่อวานนี้ป้ากับลุงมาบ่เห็นขาใหญ่เลยหุ่นนะไปแล้ว มาเร็วๆ อุ้ยตัวอะไรนะไดโนเสาร์คอยาวมาแล้ว
เบายาวค่ะ
เฮ้ยยางเห็ดมาดเถอะเนาะ
อ่ะอ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผมก่อน
สวัสดีครับก่อน
โอเคสวัสดีครับผมก้มด้วย
อ่ะสวัสดีครับยืนขึ้น
ครับผมก้มด้วย
ยืนขึ้น สวัสดีครับแบบทีครับ
ก้มด้วย ก้มด้วย
เดือนหน้า
สวัสดีครับ
เดือนหน้า เดือนอหย่างนะแม่เดือน
หืม เดือนหน้าอย่างเดือนนี้จ้ะ
พ่อแม่นเดือนมกราหรือเดือน อันอีหยังนะ
ไม่เอาไม่เอา
วันที่ ยี่สิบเอ็ดอะเป็นวันเกิดน้องน้องครบสามสามขวบแล้วก็ไปโรงเรียนละ
ที่ทัดมาสามควบยังได้ปีหน้าผุน กุมภาปีหน้าผุนเจ้าของน้องที่เอาเดือนนี้เป็นเดือนเกิดน้องที่เอา
วันพฤหัสวัน
วันที่สิบหกมิถุนาก็เป็นวันเกิดนางเอกน้อยแล้ว
อาจารย์ วันพฤหัส
ครบแปดปีแล้วพี่น้องคราวเดียวแปดปีแล้ว ไปแล้วเออมาแล้วแม่จะไปแล้วแอมให้ไปด้วยนะ เดี๋ยวแม่ปิ้นกับน้องที่เอลเอลทีพาไปย่างชม
เร็ว
ทางหลังสวนเฮาตอนนี้ลงต้นทุเรียนอีกแล้วพี่น้อง เอลที เล่นขี้ตมไม่ต้องไปด้วยนะป้าป้าแม่จะไปแล้วนะป้าพี่ทีเอลให้เอลทีอยู่คนเดียวเลย ป้า เดี๋ยวพาพี่น้องไปชม สิลอยเล่นขี้ตมได้เดี๋ยวนี้ มีขี้ตมมาเร็วๆ
เฮ้
เอลทีพ่อใหญ่อันนั้นมาหันละ
ได้ได้ลูกสาวคนนะ
ขี้ตม โอ้ยคนขี้ดื้อนี่ปะ เดี๋ยวพาป้ากับลุงไปย่างเบื้องแล้วนะโอ้ด่าเป็นขี้ตมพี่น้องฝนตกลงมาใส่
แม่จีนูน
ไหน
แม่จีนูน
ตัวอะไร
แม่จีนูน
ตัวอะไร
แม่จีนูน
แมงจีนุ่นโอ้พาป้ากับลุงไปเบื้องเด้อ ทางเข้ามาสวนเฮา เละเลยฝนตกเกือบทุกมือพี่น้อง ฝนตกคู่มืออรดหูหนาน้ำสะกันตอนนี้เต็มคลองแล้ว ปูปลากระไร ขึ้นมากินนั่นหญ้าพอดีน้ำมันเต็ม ขึ้นมากินหญ้าขึ้นมากินผักบุ้ง ปิดไว้ค่ะ
แม่
ปะ
เป็นต้นทุเรียนกันวันใดอ่ะ
โอ้ my god มีผีเฮ่ไหม มาเร็วๆผีเฮ่อยู่ข้างใน โอ้ my god คันว่าบ่เอาอหย่างนี้โน่โน่ คันว่าอันใดสีทึกนี่แยดแยด แยดแยด
อันนี้
ยุงกัดแล้วนี่เกายุง
อันนี้ อันนี้
เอพีตัวอะไรอยู่ข้างบนหัวจุกแก่ <laughs> ปะเที่ยวมาแล้ว
ที่เราเอาไปเบิ่งเออทุเรียน
พาป้ากับลุงไปเบิ่งดูต้นทุเรียนปลูกใหม่ บรรยากาศโคกหนองนาตอนนี้น้ำ
แม่กินนู้นยังบ่มี
มาเลยแมงจีนุนอยู่นอนในเอแล้ว เอลทีมันจะตกเร็วๆโอ้ยขี้ดื้อ จอมหยุดหน่อย
ทุเรียนต้นเออต้นทุเรียนต้นนั้น
น้ำเต็มคลองแล้ว เต็มคลองเต็มสารใส
นี่ไงต้นที่สอง
โอ้ต้นที่สองลงต้นทุเรียนไหมนี่นี่ลงยาวไปฮอดพูดแล้วพี่น้อง
ต้นที่สาม
ใส่เบิ่งดู ระวังยุงกินหัวเด้อพ่อใหญ่เอ้ย นี่เด้ปลูกเลี้ยงกันไปฮอดพูนแล้วพี่น้องมาสิปลูกฮอดท้ายสวนพูนละ กำลังลงย่างละเล็กย่างละน้อย ปลูกต้นไม้
แม่จ๋า
ครับผมโอ้ยุงกัดหัวอีหลี
มีสิบเอ็ดต้น
แพ้ยุงค่ะใหญ่ยุงกัดบ่ได้หมดกัดบ่ได้โปขึ้นรถนะคะกัดหัวมันสิโปขึ้นจังสิพี่น้อง โปแล้วก็เปื่อยแบบนี้ครับแม่แม่จ้า
แม่มีสิบเอ็ดต้น
มีสิบเอ็ดต้นปะ
ต้นฝุ่นค่ะ
มาเด้อมาเด้อผู้น่ะให้น้องปลูกเป็นแถวไปแล้ว ตอนนี้ลง เริ่มลงย่างละเล็กย่างละน้อย มีต้นมะพร้าวต้นลิ้นจี่ยังบ่ทันมีต้นมะเงาะ ต้นมะม่วงเดี๋ยวสิเอาอันมหาสนกลงมาใส่อยู่ ปลูกย่างละเล็กย่างละน้อยมาฟังเสียงเสียงเขียดจะนานำกันพี่น้อง พูน่ะ
เฮ้ยน้ำท่วม
เสียงเขียดจะนาฮ้องแจ๊ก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 
มันเป็นหน้าเฮาแล้วฝนตกน้ำท่วมเต็มอ้วนเขากระโดดลงไปเล่น
มันบอก โอ้หมูอุดอุดเพิ่นไปเลี้ยงแล้ว ให้เข้าเจ้าไปเลี้ยงแล้ว หน่อไม้ก็กำลังเกิด คุณเด ตั้งพะวูพะเพอยู่
แม่บ้า
เอาอีหยังเดยวนี่
น้องไม่ไงเหรอ
หน่อไม้ใหญ่ยาวๆแล้ว
แม่คือบอกเอาไปกิน
ปะ บรรยากาศดีขนาดเลยตอนนี้เข้าเริ่มเขียวน้ำกระเต็มให้นา ฟังเสียงกกเสียงเครียดจะนาน้ำกัน
แม่
ยังยุงกัด ระวังเด้อค่ะใหญ่ยุงกัดเด้อติงเด้อ โอ้ คุณน่ะ ส่วนค่ะใหญ่แม่หาแต่มาตัด
ดูเร็วดูเร็ว
ต้นก็เบาลูกเบา ปะ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังสวนพี่น้องท้ายสวน ก็สิประมาณนี้ ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว มีแต่ไฮนายังพันได้ตัด โอ้หมูไออุดไปเล่นแล้วผับป้ากับลุงยังอ้อมสวนเลยเด้อ
No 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 no
อีหยัง
no no
โนโน่อีหยัง
บ่อยากให้เอาหมูไป
บ่เพิ่นเอาหมูล่าไปเลี้ยงบ่
เอาไปให้หมูกิน
บ่ผู้ใดเอาหมูล่าไปเลี้ยงอ่ะ เขาบ่มีเวลาเบื้องมันให้เขาเจ้าไปเลี้ยง
แม่
เมื่อเมื่อ
เขาสีผ้าไปเบิ่งเออต้นมะม่วงสายพันธุ์แอปเปิล
ครับแม่จ้า
อยากลงไปเลย
แม่จ้าขณะเอิ้นไอแอลกับแอลจ้า พ่อนี้จ้า
แม่น้องบอกว่าอาบน้ำ
อาบน้ำโอ้พูน่ะเสียงเครียดจะนาเจ๊กเจ๊กอยู่พี่น้องบรรยากาศดีดีพูน่ะบรรยากาศกำลังดีท้ายสวนพูน่ะต้นไม้งามงามตอนนี้ก็น้ำเต็มเลย น้ำเต็มคลองแล้วปลาไปหากันได้แล้ว เมื่อกี้นี่น้ำในคลองบ่มีเลย เมื่อกี้นี่น้ำในคลองบ่มีปลามันไปหากันบ่ได้ซุมอยู่ในคลองก็อยู่ในคลองซุมอยู่ข้างนอกคนก็อยู่ข้างนอกค่ะคุณนะตะไคร้เฮางามคักมีแต่หัวงามๆมาเร็วๆเร็วที่กลัวเร็วๆยุงมายุงมายุงอย่ากัดปลากระบอนพูนะ <laughs> ปลาบอนกินนั่นหญ้ากินอย่างน้ำคลองมองในมีผักมีอย่างมันก็สิบอนกิน
อันนี้คือหมากอย่างนะ
หืม
เนี่ยอันนี้คือหมากอย่างนะมันกินได้
มักจอง
แต่ว่ามันหนัง
ปะปะเดินเดินโอ้ไหนหมูอุดอุดน่ะบ่ฮู้ <laughs> กำลังเว้าจอยๆอีหยังโล
จับจับ จับจับ
หืม
ให้จับ
อีหยังก็
จับจับ
กับจับโอ้กับกับบ่ <laughs> กับกับกับไปละให้เพิ่นแล้ว ต้นสีดาเฮากันใหญ่แล้วปะเดินเดินเที่ยวมา มีต้นสีดา ต้นมะไฟ ต้นหมากกันลิ้นไม้มีเกือบคุณเนียวแล้วล่ะพี่น้องคอยปลูก
แม่
โอ้แม่มะม่วง แม่มะม่วงหมดแล้ว
มะม่วงสายพันธุ์แอปเปิ้ล
หมดแล้วปีหน้าพุ่นละจังกินไหมฮะยังยังอยู่ ยังอยู่นะทางนี้กับบ้านเขากำลังเขียว อุ้มซุ่มดีไปเดินเร็วๆไปเบิ้งหน้าไหมเอาคุณนึกออกปะก็สุดท้ายพุ่นนะพี่น้อง ปีนั้นออกนะโอ้ยหลายคักปีไก่นี่ ปีไก่ปีก่อน
แม่
มาเร็วๆยุงจะกัด
ไปเบิ่งต้นแก้วมังกรเพราะบ่ค่อยได้กินหมาก
บอกเดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมโคกน้องนารับลมชมวิวเอาบรรยากาศอยู่อันท้ายสวนอยู่โคกน้องนาเฮาให้เบิ่งบรรยากาศข้างๆ ตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนากำลังเขียวกำลังงามพี่น้อง เอาเสียงเขียดจะนา ให้พี่น้องฟังโอ้ยุงยุงอื้อหือยุงกัด
ยุงหลาย
ยุงลายแท้ป้าป้าจังไม่พาขึ้นเมือละยุง พาขาใหญ่มายัง รับลมชมวิวกับน้อง TL เอาบรรยากาศยามมื้อแลง เสียงเขียดจะนาฮ้องแจ๊ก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  ปั่นพี่น้องฟัง ผู้เพิ่นอยู่ทางไกลเฮ็ด เวียกเฮ็ดงานอยู่ทางอื่นก็สิบ่ได้อัน รับบรรยากาศแบบนี้ล่ะเนาะพี่น้อง
ต้นมะม่วง
เฮ็ดงานกะ
อ๋อของเอ้ย
เป็นกำลังใจให้สุด
กุ้ง
บอนเด้อพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางไกล ไกลบ้านไกลเมือง อยู่น้องปิ้นอยู่ทางนี้กะ คิดฮอดบ้านอยู่ เดี๋ยวใกล้สิได้ดำนาแล้วล่ะสิได้เมื่อดำนาแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งก่อนว่าไหม ทางหัน ว่าปีนี้มันสิออกบ่ ต้นไม้ต้นมะม่วง กำลังใหญ่ โหนะอันนี้ได้ฝนต้นมักลิ้นจี่กำลังได้ฝนก็แตกยอดแตกอย่างออกแล้ว ขึ้นนอนแล้วบ่ โอ้ยุงกัดหัวร้อนค่ะใหญ่เก่าหยิกๆอยู่ เพิ่นแห่งแพ้ยุง พูนะ ยอดผักบุ้งจนบ่เหลือพี่น้องพุ่น มันมากินอันยอดผักบุ้งป่า มันก็ได้กินผักกินหยัง ยุงกัดยั่วโอ้หน่อเราขึ้นแล้วนี่ไง
ยังไง นอ
หน่อกำลังเกิด
เฮ้ย นอมีสามนอเลยแม่เจ็บ
อืมกำลังเกิดอันนี้
แม่เจ็บเนี่ยหนึ่ง
มันมีน้ำลูกโนโน่เจ็บบ่
เฮ้ยสี่นอเลยแม่
โอเคจะไปเฮ็ดมัน
นอนอ
ให้มันเกิดอะไรยืนรอน้ำเนี่ยให้กิน เดี๋ยวเอามากัน
ต้นหมักหม่อน
ม่อนให้ขาใหญ่ กับพี่เอากิน สุกแล้ว
มีสุกกับบ่สุก บางอันก็ยังเขียวอยู่
อ่าทำยังไงอ้าว
ขอบคุณครับ
หัวหน้าท่ายน้องพร้อม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จับเอาเลย เดี๋ยวให้พี่ทีเอาก่อน
ยุง
หัวหน้า
แม่ไว้ไว้ยุงกัด
ต้นมากกันนะนี่ ยุงกัดบ่ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตะกองยุงกิน คุณน่ะป้าป้าเมื่อบันนี้ยุงปะ
ปาด
ยุงกัดคิ้ว
เอ๊ะ ว้าวอยู่คนเดียว
แม่อุ้มแน่มาสนะ
โอ้โห
ปะมามาอุ้มไปเมื่อหูยุงกัดแล้วนี่คุณน่ะ
ยัง
ยุงลายลายลาย ไปเมื่อเมื่อยุง แซ่บบ่
แหบแหบ
กินมักมอนพากันมากินมักมอน ยุงกัดขาใหญ่มุนบ่ล่ะ อืมงงงงงงง งง อืม
พุ่นต้นพุ่นออกมาแต่ว่าหมดแล้ว
มันบอก
มันหล่น แล้วไปลักกินอยู่ซุมื้อเลย
อืม จิ้มพริกเกลือนี่สิแซ่บอยู่เด้นี่ อ่ะใครจะฝากช่องใครจะฝากช่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่นน้อง TL และน้อง LT เนี่ยเด้อบุญนะคะยายส้ม
สุก นี่ได้ที่กระหาหมากสุก
เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
อ่ะ
สบายด
หมากสุก
ีสวัสดีครับเร็ว ยุงเยอะจะพาเข้าบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะ
ยุงหลายพี่น้อง
ที่ไหน
ฝนมันตกแล้วก็ยุงออก ยามนี้มันก็ยุงหลายเนาะ อ่ะบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายป้ากะลุงจ้ะ
เออ
โอ้เยี่ยมพร้อมบ๊ายบาย ปิด ปิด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  stop แล้ว